ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผม ก็วันนี้ก็ ดับเปลี่ยนกรงนกนะครับทุกคนนี่ กรงใหญ่นะครับผม เราได้มาสองลูกนะครับ ก็ให้เจ้าสิงขอนลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เจ้าลายนกต่อผม ตัวปูตัวเก่าของผมนะครับ ให้อยู่นี่ครับ เพราะเจ้าลายมันคุ้นนะครับ ทุกคนผมก็เลยเพราะว่ากรงมันหักกรงหักซี่หนึ่งนะครับ ทุกคนก็เลยเอามาเตะเอามาซ่อมนะครับ ผมส่วนลูกนู้กรงดีอยู่นะครับ ก็ให้เจ้าสิงขอนนะครับ ผม ส่วนนกตัวล่าสุดนะครับ ผมที่ต่อมาได้นะครับ ผมร้องอย่างดีนะครับ ทุกคนแต่หลุดเฉยนะครับ นี่ครับทุกคน เมื่อกี้ผมกะว่าจะเปลี่ยนใส่กรงนู้นนะครับเพราะผมได้ตัวนู้นมานะครับ วันนี้ ก็กะว่าจะเปลี่ยนกรงนะครับ จะให้ตัวนู้นมาอยู่ในกรงนี้นะครับ ผมแล้วก็จะให้ตัวที่ร้องดีที่ผมเพิ่งได้มาตัวล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะให้เขาอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้อยู่หลุดนะครับ ผม ประตูมันกว้างนะครับ นี่ครับก็ได้ตัวใหม่มา วันนี้ก็ร้องดีเหมือนกันนะครับ ทุกคน